สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ บีบไฟล์เกมและ อัปโหลดเกมนะครับ ก็มีสมาชิกหลายคนอยากจะอัพเกมบ้างแต่ อัพไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ผมก็จะมา สอนวิธีนะครับ ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็เตรียมไฟล์มานะครับ ไฟล์เกมที่เราโหลดมาครับ จะอัพก็ต้องบีบไฟล์เกมก่อนครับ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ครับ ก็เลือกที่ add to อันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ขนาดของไฟล์ครับ ถ้าแยกเป็น part ก็ อย่างผมใส่สัก2 part ละ 200 เมกนะครับ ก็พิมพ์ไปครับ 200 เมกลองกดเลื่อนๆดูครับ จะแปลงเป็นนามสกุลไบต์นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ใส่ record สำหรับกู้ข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าไฟล์เสียก็สามารถจะเปิดขึ้นมาแล้วซ่อมได้เลยนะครับ ก็ คลิกมาที่ขั้นสูงครับ ใส่สัก 5% ครับ ก็ตกลงครับ ก็รอหน่อยนะครับ ไฟล์ มันใหญ่ ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์และ ความเร็วของเครื่องด้วยนะครับ ไฟล์เท่าไหร่วะเกมนี้ 400 เมกนะครับ เครื่องผมบีบช้ามากเลย ก็มาดูเว็บ อัปโหลดไฟล์นะครับ ก็มีหลายเว็บด้วยกันนะครับ แต่ผม แนะนำเว็บนี้เลยนะครับ ทั้งอัพทั้งโหลดครับ เร็วมาก mediafire.com นะครับ เป็นเว็บที่คุ้นเคยกันดีครับ นะครับ ก็แนะนำให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ เพราะมันจะเก็บไฟล์สะดวกนะครับ นะฮะ บีบไม่เสร็จเลยฮะ ตอนนี้ล็อกอินเข้าไฟล์ของผมนะครับ ก็ไม่ได้ยากมากครับ ง่ายๆ ไม่โหลดช้า เน็ตอืดมากเลย นี่ครับสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นมา2 part แล้วนะครับ part ละ200 เมกครับ โอ้ยช้าเกิน ทำไมมันช้าอย่างงี้วะมีแต่ไฟล์เน่าเปล่าวะ ก็บีบเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มาแค่3 part นะครับ ก็ชิวๆครับ อัพโหลดมือใหม่ก็ อัพไฟล์เล็กๆก็พอนะครับ เราค่อยเพิ่มไป ทีละนิดทีละหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับมือใหม่ ขี้เกียจรอแล้ว สงสัยเว็บเน่านะครับ มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลทุกอย่างที่ผมอัพไว้นะฮะ ก็แบ่งเป็นโฟลเดอร์นะครับ จัดระเบียบหน่อย ก็อันนี้ก็เป็นเกมที่ผมอัพนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่100 กว่าเกมเอง ก็เป็นหนังอนิเมะอะไรนะครับ นี่ก็ซอฟต์แวร์ครับ ก็ถ้าจะอัพนะครับ ให้แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ โดยคลิกที่ more action นะครับ แล้วก็ create new folder ครับ ใส่ชื่อโฟลเดอร์ไปนะครับ ชื่อ โฟลเดอร์ของเกมก็ได้ครับ นะฮะ ก็สร้างไปฮะ ก็เข้าไปในโฟลเดอร์ก่อนนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ นะ ก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กดนะครับ แล้วก็ ให้เราเลือกไฟล์ที่เราบีบไว้นะฮะ อยู่ไหนแล้ววะนี่ไง ก็จะสาม part ที่ผมบีบไว้นะฮะ part ละ200 เมก ก็ คุมทั้งสาม part เลยครับ นี่ฮะ แล้วกด begin uploading file นะครับ ก็แค่นี้ครับ ก็รอเฉยๆให้มันเสร็จ 1 ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงครับ ก็เน็ตผมก็ สูงสุดก็เท่านี้ครับ พออัพเสร็จแล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นมานะครับ ให้ก๊อปลิงก์ไป ลงเว็บได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็วิธีการอัปโหลดไฟล์นะครับ หวังว่าคงทำเป็นกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ